อร่อยไหมพ่อ อืม
อืมอร่อยสุดยอดเลย
กินคำใหญ่เลย
อร่อยสุดยอด อันนี้ก็คือปลาดุกครับท่านผู้ชม
ปลาดุก สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมีเมนูนี้นะคะ ภาคเหนือเขาจะเรียก ถั่วแปบนะคะภาษาไทยใหญ่เรียกถั่วแปบนะคะนี่จะแกงใส่มะเขือค่ะ แกงถั่วแปบใส่มะเขือ ปลาดุก นี่ ดอกของ อันนี้เขาจะใส่แกงแคแล้วก็ใส่ใส่กับอันนี้ก็ได้ค่ะอร่อย เครื่องของเราก็ มีกระเทียมหอมแดงพริกแล้วก็พริกขี้หนูนะคะมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือ ปรุงน้ำมันก่อนนะคะ ตำเครื่องมันก่อนค่ะ กระเด็น ตำข้างล่างนี้ แล้วก็ใส่หอมแดงกระเทียมไปเลยนะคะ พริกขี้หนูนี่เราไม่ใส่นะคะเราไว้ใส่พร้อมผักของเขามันจะได้มีพริกด้วย ไม่ต้องตำละเอียดนะคะให้พอหยาบๆแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำใส่หม้อเลย ใส่เลยนะคะ เราจะมาใส่
ใส่อะไรอีก
ชูรสนะคะ
ผงชูรสใส่ลงไป อะไรอีก
เกลือนะคะ
ใส่เกลือลงไป
เกลือนี่ใส่เยอะหน่อย
อะไรอีก
ถั่วเน่านะคะ
ผงถั่วเน่านะครับ ใส่ลงไป
ถั่วเน่าค่ะ
ผงถั่วเน่า ถั่วเน่าก็คือทำจากถั่วเหลือง
ผงขมิ้นนะคะ
ผงขมิ้น
นิดหน่อย
นิดหน่อยครับ ใส่อะไรอีก
น้ำมันนะคะ
ใส่น้ำมันพืชนะครับ ส่วนผสมก็คือจะมีแบบที่เห็นนี่แหละครับท่านผู้ชม
แล้วนี้เราก็ปิดฝาค่ะ
ปิดฝารอให้น้ำเดือดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวน้ำเดือดเราค่อยใส่ปลานะคะ
โอเคปิดก่อนนะครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือดก็คือหั่นหั่นมะเขือรอนะครับท่านผู้ชม หั่นมะเขือมะเขือเปราะ หลังจากน้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วนะคะ
ครับผม
เมื่อกี้เราใส่เมื่อกี้เราใส่มะเขือเทศตอนน้ำเดือด นี่แล้วก็
ใส่ปลาลงไปปลาดุก
ปลาดุกนะคะ ปิดๆแบบนี้เลย
โอเคครับ
แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ผักรวมลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะรอมันเดือดกันค่ะ
รอมันเดือดก็กินได้แล้วนะครับ
จากที่ ใส่หม้อไปแล้วนะคะ หม้อเราก็เดือดแล้วนะคะนี่ เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วเราก็เอาผักอันนี้ใส่เลยค่ะ แบบนี้ก็ปิดฝา
กินได้แล้ว
รับประทานได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ยี่สิบเก้า วันนี้ก็มีอะไรบ้าง
มีแกงถั่วแปบใส่ปลาดุกนะคะ ถั่วแปบค่ะอร่อย
อะไรไหม
อร่อยมาก
<laughs> เราหิวแล้ว
ลองกินดูนะคะ
หิวแล้วกินแล้วล่ะครับท่านผู้ชม
กินค่ะมากินด้วยกันค่ะพี่น้อง
อร่อยไม่อร่อยลองดู
อร่อยมาก
อันนี้คือเห็ดหูหนูใช่ไหม
ใช่
อืม อร่อยมากครับ นี่ครับ นี่ก็นี่ก็คือไก่ครับไก่ย่าง ตามร้านค้า
อันนี้ไม่มีผักอะไรเลย
อันนี้ผักนะ
แกงผักเนาะ
อืม
อร่อยไหมพ่อ อืม
อืมอร่อยสุดยอดเลย
กินคำใหญ่เลย
อร่อยสุดยอด อันนี้ก็คือปลาดุกครับท่านผู้ชม
ปลาดุก แกงถั่วแปบมะเขือใส่ปลาดุกนะคะ ใส่ ยอดเอ่ยดอก ใส่ดอกอันนี้ด้วยดอกอันนี้ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ ใส่เห็ดหูหนู พริก
เป็นอาหารพื้นบ้าน
มันจะไก่มา ไก่แดง ซดน้ำ อืม
<coughs> ทำไมไม่พูดมากเหมือนเมื่อวาน
<laughs> คลิปก่อนพ่อกินหอยไม่เป็น
ถ้าพูดมาก เดี๋ยวข้าวมันจะกระเด็น
อืม <laughs>
เกือบสองโมงแล้ว
อืมปลาต้องกินเลย ชอบกินผัก ชอบกินน้ำ
เห็ดหูหนูนี่มีมีประโยชน์มากครับท่านผู้ชม เวลาใครท้องผูกนะ เอาเห็ดหูหนูกับผักกูด มาผัดใส่กันแล้วกิน
จริงเหรอ
ท้องเดิน
โอ้กินเยอะๆกลางปลา เราอร่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ